สวัสดีค่ะพบกับเกมกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เกมก็มีรถรอๆมาฝากหนึ่งคันกับสาวกรีโวนะคะ ตัวนี้จะจัดเป็นรีโวหน้าหมูป่าตัวต่ำสุดก็คือตัว Entry แต่ว่า สำหรับใครที่ทราบอยู่แล้วนะว่าตัวต่ำสุดนะคะ มันจะมีออปชันพิเศษขึ้นมาแค่ได้จอทัชสกรีน แต่อันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูความพิเศษเหนือพิเศษกับคันนี้กันไปกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้ก็จะเอาใจหนุ่มๆนะคะ สายซิ่งสายแซดกันนิดหนึ่งเพราะว่าใส่เป็นล้อแม็กสวยๆมาให้หนึ่งชุดเลย เป็นแม็กเวลสีดำนะคะ ก็ขอบล้อก็จะได้สีดำด้วยเหมือนกัน กับตัวรีโวหน้าหมูป่าได้กระจังหน้าแล้วก็โฉมหน้าแบบนี้เลย ในส่วนของตัวหน้าหมูป่าเนี่ยที่ได้ฉายามาจากลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ก็เกมก็เลยเอามาพูดต่อเลย ตอนนี้จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ส่วนกันชนทางด้านหน้าจะเป็นพลาสติกสีบรอนซ์นะ ก็คือสีเดียวกับตัวรถนั่นแหละ ส่วนไฟตัดหมอกจะยังไม่ได้มานะคะ แล้วก็ตาไฟตัวนี้จะได้เป็นไฟฮาโลเจน มาพร้อมกับสัญญาณไฟหรี่และไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลย ในเรื่องของฝากระโปรงก็จะมีเป็นคิ้วโครเมียมให้เหมือนกันแบบนี้นะดูสวยๆเท่ๆหล่อๆนะคะ เพราะว่าบวกกับตัวล้อแม็กด้วยสีรถด้วย แล้วก็ตัวทรงรถด้วย ก็ถือว่าโอเคหล่อตอบโจทย์มาก ต่อไปในส่วนของตัวล้อแม็กนิดนึงดีกว่า ล้อแม็กตัวนี้นะคะ อย่างที่เกมบอกก็คือเป็นแม็กเวลสีดำนะคะ ขอบล้อก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน พร้อมฝาครอบเบรกแบมโบแบบนี้นะได้สีน้ำเงินเข้าไป แล้วก็น็อตล้อเนี่ยจะเป็นสีเงิน แต่ถ้าใครที่ต้องการแบบมีไอเดียใหม่ๆ อยากใส่เป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นสีดำก็ได้เหมือนกัน ในส่วนของทางด้านข้างรถตัวนี้เป็นทรงเตี้ยแต่ไม่มีบันไดข้าง มันก็ถูกแล้วแหละค่ะ สำหรับคันนี้เนาะก็ในส่วนของมือเปิด มือเปิดจะได้เป็นสีดำสีดำด้าน แล้วก็ทางด้านแก้มรถจะมีเป็นโลโก้ Hilux เลยมานิดนึงค่ะ นี่ด้านกระจกมองข้างของเราจะได้สัญญาณไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็ด้านหลังกระจกจะเป็นสีดำ โดยรวมแล้วสำหรับตัว TOYOTA REVO 2.4 ตัว ENTRY คันนี้ปี 2022 เกียร์ธรรมดา ก็ทรงน่าใช้งานมากๆ ใครจะเอาไปแซดไปซิ่งก็ได้เหมือนกัน คือใครจะเอาไปทำมาหากินก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูทางด้านท้ายกันอีกนิดหนึ่ง ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ ตัวนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าถูกใจชาวพ่อค้าแม่ค้ามากๆ เพราะว่าได้กันชนท้ายมา1ชิ้นนะ ตัวนี้ขึ้นลงได้แบบสะดวกสบายเลยนะ ใครเห็นแบบว่าอย่างพ่อค้าแม่ค้าเห็นก็คือต้องยิ้มอะแบบว่าโอ้โหมีรถใช้งานและมีบันไดให้ขึ้นอีก ใส่ของวางของได้สบายสบายเหมือนกัน ในส่วนของทางด้านฝากระบะท้ายนิดนึงตัวนี้ก็ตามฉบับ Revo เลยนะคะ มาทั้งตัวโลโก้ตัวสัญลักษณ์ แล้วก็ถ้าได้มือเปิดเป็นแบบโครเมียมด้วย และตัวนี้นะคะที่เกมบอกคือเป็นตัว Entry ที่จริงแล้วอ่ะมันไม่มีกล้องมองหลังนะคะ แต่ว่าคันนี้ใส่กล้องมองหลังมาให้เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ แบบนี้เลยก็พิเศษกว่านิดนึง เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้น แต่ว่าได้กล้องมองหลังมาด้วย ซึ่งตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะได้แค่ตัวจอทัชสกรีนเท่านั้น แต่อันนี้คุ้มค่ามากๆพ่อค้าแม่ค้าเห็นแล้วแบบเอาเลยค่ะ จัดได้เลยยิ้มแก้มปริแน่ หรือถ้าเกิดวัยรุ่นที่ชอบนะคะ เอาไปแต่งซิ่งแต่งสวยเพิ่ม ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน เพราะว่ากล้องมองหลังก็ถือว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ว่ามันจะแสดงภาพออกมาทางไหนแล้วว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะ โอเค ในส่วนของทางด้านข้างกระบะก็ได้สติกเกอร์ Z Edition นะคะ ปกติอยู่แล้วเนาะสำหรับตัว Entry ตัวเริ่มต้นก็เป็นตัว Z Edition หรือใครจะเรียกแบบนี้ก็ได้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปดูทางด้านภายในกัน ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นสีดำซะทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าแผงประตูตัวเบาะนะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านห้องผู้โดยสารก็ได้สีดำเหมือนกัน แต่ที่เป็นสีเบจนะคะปะปนมาด้านเพดานแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะว่ารถที่ร้านเรานะคะ ใหม่สะอาดทุกคันแน่นอน ตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทนะ แล้วก็ได้เป็นตัวจอทัชสกรีน มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะยังไม่มีระบบฟังก์ชัน Power Mode แล้วก็ Eco Mode นะจ๊ะสำหรับคันนี้ มีช่องกระจายไฟมาให้ 2 ช่อง เป็นปุ่มคอนโซลปรับแอร์ แล้วก็ในส่วนของจอทัชสกรีน คือมันจะมีมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยก็คือตัว Standard นี่แหละนะ โอเค เป็นจอสัมผัสนะคะ ก็เชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธได้ ฟังเพลงได้ สาย AUX USB วิทยุโทรศัพท์มือถือได้หมดทุกรูปแบบ มีระบบ T-Connect นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถไปตั้งค่าหรือว่าไปติดต่อทางศูนย์ Toyota เอาเองได้เลย เพราะว่าในส่วนของระบบตัวนี้นะคะ ทางศูนย์ Toyota จะเป็นคนแบบว่า Connect ให้เราเองนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการใช้ฟังก์ชันนี้หรือว่าเข้าระบบนี้ก็ติดต่อที่ศูนย์ได้เหมือนกัน ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ก็ยังทรงเดิมๆอยู่นะ จับได้กระชับนะคะ ได้ถนัดมือนะก็จะมีช่องให้จับได้หลากหลายช่องมาก แล้วก็ส่วนเลขไมล์การใช้งานตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ แล้วก็อย่างที่เกมบอกคือตัวนี้มันจะมีเป็น กล้องมองหลังมาให้ นี่นะคะ ขออนุญาตเข้าเกียร์ก่อนสตาร์ทเครื่องแล้วกัน จะมีเป็นกล้องมาให้นะคะ แล้วก็แสดงผลทางด้านหน้าจอตรงนี้เลย เห็นได้ชัดกล้องไม่หลอกไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ ก็คือ เหมือนสภาพจริงมากๆ ก็คือ สวยตอบโจทย์ดีเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าคือใช้งานได้สบาย หรือว่าใครที่แบบต้องการคันนี้ชอบสไตล์นี้แบบไม่ต้องแต่งเพิ่มต้องรีบจัดเลยนะคะก็ในส่วนของตัวระบบตัวนี้ก็ยังได้เป็นระบบ central lock นะคะ แล้วก็ระบบการล้อถลายลื่น ระบบเบรก ABS นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันการขับขี่ดี แล้วก็ช่วงล่างโอเคมากๆสำหรับการบรรทุกการขนของการใช้งานนะคะอึดสุดๆสำหรับสายซิ่งสายแซดนะคะ ถ้าไปแบบตกแต่งหรือว่าทำมานิดนึงอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์มากโอเค อีกหนึ่งจุดนะคะในเกมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่อง สำหรับตัวเครื่องยนต์นะ ตัวนี้จะได้เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ขนาด 4 สูบกำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า แล้วก็ได้ระบบเบรก ABS นะคะที่เกมแจ้งตอนแรก โครงสร้างให้ดูนะคะ เดิมๆ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำและไม่โศกซากแน่นอน ดูยังไงนะคะ ดูในส่วนของคันหน้ารถ จุด mark สีต่างๆน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยสักนิดเดียว ตัวห้องเครื่องนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่ไม่มีน้ำมันเยิ้ม ไม่มีคราบน้ำมันเกาะสักนิดเดียวนะคะ คือดูแลบำรุงรักษาใหม่ทั้งหมดเลย และที่สำคัญถ้าตัวรถสภาพดีอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะลูกค้า คือใช้งานได้แบบสบายๆ และทางร้านเรามีรับประกันให้ทางด้านบริการหลังการขาย แล้วก็การรับประกันตัวเครื่องยนต์ตัวรถด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลย ตัวนี้นะคะเปิดขายอยู่ที่ 399,000 บาทกับ REVO 2.4 ตัว ENTRY ปี 2022 นั่นเอง ก็สำหรับใครที่ตามหานะคะ หรือว่าอยากได้กระบะไปใช้งานนะคะ สีแบบพื้นฐานอย่างนี้เลย เกมก็ต้องขอแนะนำคันนี้นะคะ เพราะว่าได้ราคาเบาๆ แล้วก็คุณภาพเกรดพรีเมียมมากๆ ก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะ เกมขอฝากไว้นิดนึงกับช่องทางการติดต่อ ใครที่ต้องการติดต่อกับร้านเรากิจรุ่งโรจน์ธุรกิจค้นหาได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะ ก็ฝากไว้นิดนึง กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากด Subscribe ไว้ให้ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อน เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ